กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกัน เสาร์นี้เป็นเสาร์ แห่งโชคลาภของ FC ทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันครับเสาร์วันหวยออกครับ16 มิถุนายน 2568 ครับเมื่อวานนี้แอดวิไลก็ได้สรุปรวม อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันไปแล้ว แล้วก็หลายๆสำนักที่สรุปร่วมกันนะครับ มาในเช้านี้นะครับแอดวิไลครับได้ตัวเลขแนวทางสุดสรุปโค้งสุดท้าย มาแบบด่วนๆ ของปู่594นะครับ ปู่ส่งมาแบบด่วนๆคุณพ่อคุณแม่ที่ แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ FC รุ่นสวนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะพาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับสรุปโค้งสุดท้าย ปู่594ครับ งวดที่ผ่านมาหา2ตรงๆนะครับ สัญจรบึงกาฬนะครับ สำหรับชุดบนปู่594นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วคือกันสำหรับซองวันหวยออกนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะนำเสนอไปเรื่อยๆครับมือนี้ จนกว่า จะแปรเทียงเลยนะครับ แปรเทียงนะครับเพราะว่า ได้มากัน จาก FC ใจดีส่งมาให้ก็ถือว่าหลายสำนักพอสมควร นะครับจังใดก็รอติดตามกัน แต่ละคลิปที่แอดวิไลนำเสนอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ซองต่างๆซองวันหวยออกนะครับ แล้วก็จากสำนักต่างๆสายต่างๆ FC ใจดีนะครับส่งมาให้ สรุปเสาร์วันหวยออกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กำลังแรงใจ ทางแอดวิไลนำนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของปู่594สรุปโค้งสุดท้ายกันนะครับ นี่เป็นสรุปโค้งสุดท้ายนะครับที่ปู่ส่งมาให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ พาเขียนกันนะครับตัวเลขแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายปู่594นะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับ งวดที่ผ่านมา52ตรงๆนะครับ แนวทางของปู่594นะครับ52ตรงๆ เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาตัวอย่างให้เบิ่งก่อนนะครับปู่594ครับงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้แอดวิไลค้นหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยว FC จะถามหาคือบอกของเก่ามาโชว์นะครับ เดี๋ยวปูคนก่อนอันแอดวิไลคนก่อนนะครับ แนวทางปู่594แล้วก็ชุด3ตัวนะครับเก็บแตก3ตัวตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเด้อครับ FC เรียบร้อยเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เรามาให้ FC ได้เบิ่งกัน เดี๋ยวแป๊บเดียวปรับมุมกล่องใหม่ นะครับมุมกล่องบ่เที่ยง มุมกล่องบ่ตรงนะครับ นี่ครับคือ งวดที่ผ่านมา แนวทางชุดบนแตก352นะครับของปูไทยมา452แล้วก็ชุด2ตัวนะครับ52ตรงๆ แอดวิไลสรุปให้วันที่31นะครับ สรุปให้วันที่31ครับมื้อนี้ปูได้ส่งมาสาแน่จักน้อยนะครับงวดประจำวันที่16นะครับ ส่งมาสาก็เลยสรุปสากระคงต่อพ่อท่านนะครับ ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับ สำหรับชุดสรุป โค้งสุดท้าย นะครับ เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลจะสรุปร่วมบนล่างเลยนะครับเพื่อว่ามันบ่มีเวลานะครับ บ่มีเวลานะครับก็เลย ต้องสรุปร่วมกัน เขาเอาบนก่อนนะครับ บน กับบนวิ่ง เขียนตามเลยนะคุณพ่อคุณแม่ <coughs> บนวิ่ง4กับ0มีชุด3ตัวมาฝากที่เก่านะครับ ชุด3ตัวครับเอาชุด3ตัวก่อนครับ ชุด3ตัวเริ่มจาก4 0 5 5 4 1แล้วก็5 4 0ครับมีแค่นี้นะครับสำหรับชุด3ตัวบนนะครับเดี๋ยวตัวเน้นย้ำห้องมาคอยมาเบิ่งกันนะครับ ชุด2ตัวครับ มาเบิ่งกัน ชุด2ตัวจะมี ชุด2ตัวนะครับจะมี40 05 05 0 3 0 4โอ้ปูกลับมาให้พร้อมนะครับสำหรับ0440แล้วก็ชุดสุดท้ายครับคือ41นี่คือชุดบน นะครับนี่คือชุดบน ชุดบนนะครับนี่เป็นชุดบน เดี๋ยวแอดวิไลขีดเส้นลัดนะครับ เพราะว่าแอดวิไลจะสรุปรวมทั้งบนทั้งล่างนะครับ ต่อไปครับชุดล่าง ล่างนี่ปูวิ่ง6เม็ดเดียว ล่างวิ่ง นี่คือชุดล่างนะครับ ล่างวิ่ง6เม็ดเดียว เบิ่งให้ดีนะครับ6เม็ดเดียว จับคู่ครับ60สรุปรวมเลยนะครับ61ต่อไปครับ6 3 6 2 6 4 6 8นี่คือชุดล่างนะครับ นี่คือชุดล่าง เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน มาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ สำหรับชุดบนนะครับ วิ่ง4กับ0วงกลมไปที่0นะครับเลขวิ่ง เบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะครับแคปหน้าจอกันไปด้วยนะครับ ตัวเลขแนวทางคงจะชัดเจนอยู่นะครับ ชุด3ตัวนะครับปูวงกลมไปที่540 405นะครับ นี่คือตัววงกลม และการชุด2ตัวบนนะครับปูวงกลมไปที่40 41นะครับ แล้วก็05นี่คือชุดบนนะครับ ต่อไปครับชุด2ตัวล่าง ล่างวิ่ง6เม็ดเดียว เอาวงกลมให้2คู่ครับคือ60กับ61 6เป็นหลัก10นะครับเอาง่ายๆสำหรับชุดล่าง เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือชุดสรุปโค้งสุดท้ายปูหา94นะครับเสาวันหวยออกครับบนวิ่ง4กับ0เด่นไปที่0นะครับ ชุด3ตัวบนมี5ชุดครับ405 541 540ปูวงกลมนะครับเน้นก็คือ405 540แล้วก็วงกลมชุดบนนะครับจะมี40 05กับ41นี่คือวงกลมบนเบิ้งให้ดีนะครับแยกบนแยกล่าง แอดวิไลสรุปร่วมเพราะว่ายัน FC คุณพ่อคุณแม่หาบ่ทันนะครับ สำหรับล่างนะครับวิ่ง6เม็ดเดียวนะครับมี60 61 63 62 64 68ปูวงกลมที่60กับ61นั่นคือชุดล่างนะครับ ฝากแชร์ออกไปนะครับเสาร์วันหวยออกมาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันแบบด่วนๆ แล้วก็ต่อไปคงจะเป็นซองวันหวยออกนะครับยัดพิไลได้มา2 3 2 3สำนักบ่เป็นสำนักนะครับจาก FC ใจดีส่งมาให้ด่วนๆกันเลยนะครับ ซองวันหวยออกเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ มือนี้ นะครับมือโศกมือหมานของ FC คุณพ่อคุณแม่กัน คลิปนี้จากลากันไปครับคลิปหน้าติดตามซองวันหวยออกสวัสดีครับ